สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะทั้งนอกทั้งในทั้งไก่ทั้งไก่ เอามาอีกแล้วเสียงแก้วแก้วยาจ๋าคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมพี่น้องเบิ่งผลไม้ดูพุ่นน่ะ กำลังสุกกำลังสุกกำลังสิกำพี่น้องแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้ ย่าจ๋าสิพาพี่น้องมาหยังมื้อนี้บ่โหดดอกจ้าแต่ว่าก็สิมาใส่ ผงชูรสให้เพิ่นจ้าพี่น้องจ๋ามาใส่ฮอร์โมนให้ผักให้บักพริกเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องตามมาว่าฮอร์โมนว่าย่าจ๋าใส่หยังแหน่ผสมกันกับอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามกันมาเบิ่งมาชมนำกันจ้า พี่น้อง มาแล้วจ้ามาแล้วนี่สิเฮ็ดวิธีการ สิเฮ็ดอันอัน ไอ้ชูรส สิเฮ็ดฮอร์โมนผงชูรสแล้วก็มีกะปิมีเอ็มร้อยเนาะจ้าเนาะพี่น้อง สิใส่อันไปใส่ผลหมากรากไม้ให้เพิ่นดกไปใส่ผักให้เพิ่นงามเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็สิกินกรอบอร่อยเด้พี่น้องคันใส่ผลไม้ก็สิเป็นหมากดกพี่น้องจ้า นี่เอาเฮามาทำพิธีกัน นี่จ้า นี่ได้แล้ว อ่ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะเอาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีผสมเนาะจ้า นี่เฮาก็สิ อันดับแรก อันดับแรกกันนี่ล่ะพี่น้องจ้า อีโนเฮาซ้อนหนึ่ง ใช้ซ้อนใช้ซ้อนแกงหนึ่งเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ ใส่เอ็มร้อยสองฝาจ้าพี่น้อง บัดนี้เราก็ใส่กะปิ กะปิเพิ่นเป็นก้อนเพิ่นเป็นก้อนเป็นแท่งเนาะพี่น้องก็ปาดเอาประมาณให้ได้นี่ล่ะพี่น้องให้ได้ซ้อนพูนๆนี่ล่ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องจ้าให้ได้ซ้อนพูนๆนี่ล่ะจ้า เฮาก็มาใส่น้ำเฮาก็มาบี้ บี้ให้อันอัน บี้ให้กะปิแตกค่ะพี่น้องจ้า อ้าสิมาบี้กัน บี้ให้กะกะปิแตก เพราะว่าอัน กะปิเพิ่นเป็นก้อนเพิ่นเป็นแท่งจ้าพี่น้อง นี่ เพิ่นเป็นก้อนเพิ่นเป็นแท่งก็เลยเอามาปาดเอาฝานเอาเฮาก็ต้องมาบี้ให้เพิ่นแตกให้เพิ่นละลายซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บี้บี้จั่งซี้ล่ะจ้ะ บี้เพราะว่าคันคันอันอยู่กระปุกน้อยๆนั่นเพิ่นก็มาใส่ก็คนคนคนเพิ่นก็แตกก็ละลายจ้าอันนี้เพิ่นเป็นก้อนเพิ่นอัดแน่นจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยมาเฮาเลยต้องมาใส่มาบี้เอาซะก่อน บี้ให้ละลายในน้ำ เข้ากันดีๆซะก่อนพี่น้องเฮาจะค่อยไปใส่น้ำอีก ใส่น้ำอีกอันอันใส่ซ้ำนี่ก็ใส่น้ำอีกยี่สิบลิตรเด้อค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำยี่สิบลิตรแล้วเฮาก็ค่อยไปตักน้ำ ยี่สิบลิตรนั่นล่ะจ้าไปหดผัก นี่เนาะ นี่การ การปลูกผักปลูกมีคันเฮาบ่เอาใจใส่มันก็บ่ได้ค่ะพี่น้องเฮาต้องเอาใจใส่ เออเฮาต้องเอาเอาใจใส่กับเพิ่นเฮ็ดจั่งใดผักเพิ่นค่อยสิสวยสิงามมาให้ได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาจ้า เนี่ยเพิ่นว่าปลูกทำแล้วต้องใส่ใจพี่น้องจ๋า เฮ็ดแล้วต้องใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคค่อยตามกันมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้า ค่ะพี่น้องเฮาต้องเอาน้ำใส่ถังให้เต็มถังยี่สิบลิตรก่อนเนาะจ้าเนาะอืม ถ้าน้ำเต็มถัง ใส่ยี่สิบลิตร นี่ ต่อไอ้ไอ้ ฮอร์โมนจ้ะพี่น้องจ๋า หรือบ่บ่เต็มถังเฮาก็ใส่ซ้ำนี่ก็ได้จ้าพี่น้อง นี่ ใส่น้ำกาพอให้มันประมาณแล้วเราค่อยเทกลงแล้วเราก็กวนกวนกวนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพอได้ประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องบัดเราก็เทกลง อันนี้เราก็สิเอาเข้ามาหดพริกก่อนเนาะจ้ะ เอาเข้ามาหดต้นพริก นี่จ้ะมาหดต้นพริก ให้พริกเพิ่นได้เป็นหมากดกดก เบิ่งลูกพริกดูจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง เบิ่งลูกพริกดูจ้า เอามาหดแล้วเที่ยหนึ่งจ้าพี่น้องนี่เที่ยสอง พุ่นน่ะเบิ่งลูกพริกเพิ่นดูจ้า ดกดกพุ่นน่ะ เป็นดอกเป็น ไปเต็มเลยจ้าพี่น้องจ้า บัดนี้ก็มาเบิ่งต้นนี้คือกันนี่ บัดนี้พุ่นน่ะ พุ่นต้นนี้คือกันจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะดกดกคัก พุ่นน่ะต้นนี้ก็คือกันจ้าพี่น้องจ้า ดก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 เอาลูกพริกมาให้ชมเด้อพี่น้องจ้า